สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุไฟลัคนาธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะวันนี้เรามาทำหัวข้อ Random เกี่ยวกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะหัวข้อที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะชื่อหัวข้อความคลุมเครือที่ซ่อนความลับอะไรเอาไว้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่สำหรับเพื่อนๆคนใดสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวดูดวงส่วนตัวกับกวางได้ผ่านช่องทาง Line ID และขอฝากโปรแกรมดูดวงผ่าน Line ด้วยนะคะชื่อโปรแกรมสินแสบาร์โค้ดชีวิตจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรี 30 วันหากเพื่อนๆชอบประทับใจเพื่อนๆสามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะสำหรับคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ สำหรับหัวข้อ Random ธาตุไฟนะคะความคลุมเครือที่ซ่อนความลับอะไรเอาไว้เดี๋ยวเรามา recheck ไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะการพยากรณ์นี้ไม่ได้จำกัดระยะเวลาในการรับชมนะคะเพื่อนๆสามารถเข้ามา recheck แล้วก็เลือกหัวข้อได้ที่หน้าโปรไฟล์ YouTube นะคะมีเลือกการ์ดเลือกกองแล้วก็หัวข้อ Random ต่างๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาทวนราศีเกิดกันนิดนึงนะคะสำหรับธาตุไฟชาวเมษคือผู้ที่เกิด 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาชาวสิงห์คือผู้ที่เกิด 16 สิงหาถึง 16 กันยาชาวธนูคือผู้ที่เกิด 16 ธันวาถึง 14 มกราคมปัจจุบันนี้เขาคนนั้นคิด และรู้สึกอะไรกับคนธาตุไฟคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับธาตุไฟ10 เหรียญเขาคิดและรู้สึกยังไงกับธาตุไฟ10 เหรียญ7 ดาบเขาคือใครกันเนี่ยคนคนนี้ เดท เขาคิดและรู้สึกยังไงกับธาตุไฟ9 ดาบอ้าว กลับมาเห็นคุณค่าในตัวของธาตุไฟซะงั้น เพิ่งจะรู้สึกเสียดายเพิ่งจะรู้ตัวเหรอเพิ่งจะรู้สึกได้เหรอว่าเขาไม่ควรที่จะ ปล่อยคุณไปตั้งแต่แรก เขาควรรั้งคุณเอาไว้ในวันนั้นนะคะ เหมือนเขาเพิ่งจะรู้ตัวนะเนี่ยว่าเขา รักคุณหรือคุณคือคนที่เขาควรเห็นคุณค่ามากที่สุด เหมือนกับว่าตอนนี้เขาสับสนแล้วก็ลังเลเขาไม่มั่นใจว่าการตัดสินใจของเขาวันนั้นน่ะมันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือไม่แต่เขาเริ่มมองเห็นความผิดพลาดในการตัดสินใจของตัวเขาในวันนั้นหรือมันอาจจะเป็นการตัดสินใจของตัวธาตุไฟก็ได้ที่คุณจะไม่อยู่ต่อในความสัมพันธ์นี้แต่วันนั้นทำไมเขาถึงเลือกที่จะปล่อยทำไมเขาถึงไม่เลือกที่จะรั้งคุณไว้ตั้งแต่แรกแล้ววันนี้เขาอาจจะเห็นฟีลความสุขของคนธาตุไฟเหมือนกับว่าคุณอยู่ได้ถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีเขาแล้วก็ตามเขายังตามสืบตามส่องคุณอยู่นะคะยังรู้เรื่องราวเกี่ยวกับคุณอยู่ว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงแล้วสิ่งที่เขาอาจจะเห็นในการสืบการส่องของเขานั่นก็คือเขาอาจจะมองเห็นว่าคุณมีแฟนใหม่ไปแล้วหรือเปล่าธาตุไฟหรือเขาอาจจะเห็นความสุขในความสัมพันธ์ใหม่ที่คุณเพิ่งจะเริ่มต้นคบดูใจกันได้ไม่นานซึ่งตัวธาตุไฟเองคุณอาจจะไม่รู้หรอกนะว่าความสัมพันธ์ปัจจุบันที่คุณเปิดโอกาสที่จะคบที่จะคุยเนี่ย จะสามารถพัฒนาไปได้ไกลแค่ไหนนะคะ แต่ธาตุไฟคุณอาจจะเลือกอยู่กับปัจจุบัน ส่วนคนเดิมๆคนเก่าๆอะที่จบกันไปจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ มันเหมือนกับว่าวันนี้เขากลับอยู่ไม่ได้ ที่เห็นคุณนั้นจับมือไปกับใครอีกคนนึงนะคะ วันนั้นน่ะ คนคนนั้นน่ะ มันควรเป็นเขาอะค่ะ แต่กลับกลายว่ามันเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่เขาอะ มือคู่นั้นน่ะ เขาควรที่จะจับเอาไว้ให้แน่นๆ แต่วันนี้มันกลับกลายเป็นคนอื่นที่จับมือคุณที่มันอาจจะไม่ใช่เขาอีกแล้วนะ ขอดูไพ่เดทหน่อย เขาคิดยังไง กับธาตุไฟ อยากกลับมาเป็นเหมือนเดิม ตำแหน่งนั้นน่ะมันควรเป็นเขาไม่ใช่เป็นคนอื่น เหมือนเขากำลังระลึกนึกถึงย้อนวันวานเก่าๆ ความทรงจำเก่าๆ อาจจะเป็นความผิดพลาดอะไรบางอย่างของเขาเองที่เขาไม่ยอมปรับปรุงตัว มันเลยทำให้เขาจะต้องเสียคุณไปตลอดกาลหรือเปล่า แล้วจะมาสำนึกผิดอะไรกันตอนนี้ หรือว่าจะมานึกถึงความผิดพลาดอะไรกันตอนนี้มันก็สายไปแล้วไหม สิ่งที่เขาคิด เขาอยากตามคุณกลับมา เขาอยากรื้อฟื้นความรู้สึกดีๆ ครั้งเก่าก่อนอะที่เราเคยมีให้กันนะคะ เขาอยากรื้อฟื้นความทรงจำนั้นความรู้สึก ในครั้งนั้นว่าครั้งหนึ่งเราเคยรักกันมากขนาดไหน เขาอาจจะพยายามคุยเรื่องเก่าๆกับธาตุไฟก็ได้นะ เพื่อให้คุณน่ะรู้สึกสับสนซะเองอะค่ะ ว่าคุณจะเลือกใครดีกลับกลายเป็นว่าธาตุไฟคุณอาจจะต้องเป็นคนกลางที่จะต้องเลือกระหว่างเก่าใหม่หรือไม่นะคะ แต่เขาก็กลัวนะ เหมือนกลัวว่าคุณอาจจะไม่ได้เลือกเขาแล้วอะค่ะ เพราะว่าเขาเห็นว่าคุณอยู่กับคนอื่นอะ <chuckles> มันมีความสุขมากกว่าอยู่กับเขาอะความรู้สึกของเขาหน่อยสิ มาดูกันนะคะว่าตัวเขาอะรู้สึกยังไงกับธาตุไฟ เขารู้สึกยังไงกับธาตุไฟเอ่ยตอนเนี้ย เด็กเหรียญ10ถ้วยนะคะ ราชาดาบ ตอนนี้เขามีความรู้สึกหึงหวงคุณนะ แต่เขาก็ลืมสถานะตัวเองเนาะว่าไม่ได้เป็นอะไรกับคุณแล้ว เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะหึง หรือเข้ามาก้าวก่ายในความสัมพันธ์ใหม่ของคุณณปัจจุบันนี้ เขาอาจจะต้องยอมรับนะคะว่าคนคนนั้นที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณณวันนี้มันไม่ใช่เขา ซึ่งเขารู้สึกว่าเขาไม่มีสิทธิ์อะไรที่จะเข้าไปแสดงอาการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกับตัวธาตุไฟได้เหมือนเดิมอะค่ะ จะเป็นฝ่ายที่ คุณไม่เลือกอะ แล้วการที่คุณปฏิเสธออกมา อาจจะต้องเป็นฝ่ายเขาที่จะต้อง move on ไปจากคุณ เพราะว่าก่อนหน้านั้นอะ เหตุการณ์ที่ทำให้คุณกับเขาไปด้วยกันไม่ได้อะวันนั้นอะคุณเป็นฝ่าย move on นะ เป็นฝ่ายทำใจ แล้ววันที่เขาจำเป็นจะต้องทำใจจากคุณ มันเป็นการปฏิเสธที่คุณ น่าจะไม่กลับไปหรือเปล่าธาตุไฟ อยากรู้ความรู้สึกธาตุไฟอะ แล้วตัวธาตุไฟเองอะคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ ราชาไม้เท้า ใช้เหตุผลในการเลือกเนาะในการวางสถานะ ถ้าเหตุการณ์มันไม่ร้ายแรงหรือคุณอโหสิกรรมให้อภัยเขาได้จริงๆนะ คุณอาจจะให้เขาเป็นในสถานะอื่น สถานะเดิมอาจจะเป็นไปไม่ได้แต่อาจจะให้สถานะคนคุยพี่น้องคนรู้จักเพื่อนสนิท เราสามารถเป็นเพื่อนสนิทกับแฟนเก่าได้หรอ ไม่น่าจะได้มั้งอาจจะเป็นแค่คนสวนทางก็ได้อะ คุณรู้สึกยังไง <laughs> อะไรที่พิพากษาไปแล้วอะไรที่ตัดสินใจไปแล้วนะคะ อะไรที่มันลงฎีกาไปแล้วอะ justice อะ มันไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อะค่ะ เพราะอะไรก็ตามที่เราพิพากษาการเริ่มต้นชีวิตใหม่มันจะเกิดขึ้นแล้วคุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขกับความรักที่คุณเลือก ถึงแม้เขาจะพยายามทำให้คุณสับสนยังไงก็ตามนะคุณก็เลือกที่จะฟังเหตุผลของตัวเองนั่นคือการอยู่กับปัจจุบันในความสัมพันธ์ที่คุณเลือกเอาไว้อะค่ะ ความสัมพันธ์ที่ถูกต้องอะ คุณเลือกความถูกต้องนะสำหรับธาตุไฟอะฉะนั้นอดีตมันอาจจะยังเป็นความทรงจำเป็นความรู้สึกอะไรบางอย่างอยู่ก็จริงนะคะแต่มันก็ไม่สามารถการันตีได้เลยว่าคุณจะกลับไปเลือกคุณอาจจะผูกพันกับความสัมพันธ์เดิมหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เคยรักมากแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะโน้มน้าวจิตใจให้เรากลับไปอยู่ในจุดนั้นได้อะค่ะเหมือนกับธาตุไฟคุณเดินมาไกลเหลือเกินอะกับความรู้สึกที่ move on ออกมาแล้วกับความสัมพันธ์ที่คุณเป็นณปัจจุบันเนี้ยมันทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งกว่าฉะนั้นความผูกพันอะไรที่มันเป็นทุกข์ กับความรักในปัจจุบันถึงแม้มันอาจจะยังไม่มีความผูกพันอะไรมากแต่มันก็เป็นความรู้สึกเป็นการเริ่มต้นที่ดีฉะนั้นธาตุไฟคุณเลือกที่จะอยู่กับปัจจุบันนะเท่าที่มองจากตรงนี้นะคะ เหตุผลที่คุณไม่กลับไปชัดเจนอะไรกับความสัมพันธ์นี้ เพราะเหตุอะไรคะ ทำไมคุณถึงไม่กลับไป <laughs> The High Priestess คุณรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเนาะแล้วคุณก็เป็นทุกข์กับความรักครั้งนี้มากๆอะ Lover 5ไม้เท้า ที่คุณไม่กลับไปอยู่จุดนั้นน่ะคุณอาจจะ เจอแต่เรื่องราวเดิมๆที่มันเป็นความซับซ้อนเจอรักสามเศร้าหรือว่า คนเดิมของเราอะเป็นคนที่เจ้าชู้ หรือไม่เขาคนนั้นน่ะคนเดิมอะที่พยายามกลับมาเขามีตัวจริงอยู่แล้วหรือเขาอาจจะมีการวนเวียนกับคนเก่าแล้วเหมือนคุณรอการเคลียร์อะไรบางอย่างอะแล้วคุณรู้สึกว่ารักนี้มันไม่ใช่ของเราอะ คุณก็เลือกในสิ่งที่มันถูกต้องอะค่ะเหมือนคุณก็เลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่เขาไม่ให้ความชัดเจนกับคุณก่อน คือเขาไม่ให้ความชัดเจนกับคุณก่อนตั้งแต่แรก คุณก็เลือกที่จะไม่อยู่ตรงจุดนั้น คุณมองว่าอะไรก็ตามที่มันไม่ชัดเจนมันไม่คู่ควรกับเราเราก็แค่เดินออกมาถึงแม้ว่าเราจะเสียใจหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เรารู้สึกว่าอย่างน้อยๆเราได้เคลียร์ตัวเอง เรา ได้เคลียร์ในสิ่งที่มันอาจจะเป็นความผิดพลาดของตัวคุณเองหรืออาจจะเป็นความผิดพลาดของเขาที่ดึงเราเข้าไปในจุดนั้นนะคะแล้วการที่คุณเลือกเดินออกมาคุณรู้สึกว่าคุณตัดสินใจได้ถูกต้องถ้าคุณไม่เลือกเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนตรงนั้นคุณอาจจะไม่ได้เจอคนที่ใช่ในวันนี้ก็ได้แล้วกวางมองว่าตัวธาตุไฟคุณอาจจะเจอคนที่เขาเข้ามาแบบ บริสุทธิ์ไร้พันธะทุกอย่างจริงๆอะแล้วคุณก็เพิ่งจะมีความรู้สึกว่าคุณได้รับความรักที่ถูกต้อง ก็เพราะการตัดสินใจของเราที่จะเดินออกมาจากชีวิตเขานั่นแหละ Strength นะคะ คุณไม่อยากเจ็บซ้ำซากอะค่ะ กว่าที่คุณจะเด็ดขาดกับตัวเองได้โหคุณใช้เวลานานมาก แล้วคุณต้องแลกกับความเจ็บปวด มากๆ มันเป็นบทเรียนราคาแพงจริงๆสำหรับคุณอะ แล้วคุณก็อยากจะเป็นคนรักของใครสักคนหนึ่งที่เขารักเราจริงๆอะแล้วเขาสามารถมอบความชัดเจนกับเราได้อะ เรารู้สึกว่าเราโชคดีแล้วอะที่เราเลือกที่จะเดินออกมาเริ่มต้นใหม่ แล้วเรา ได้เจอความรัก ที่ดีอะแต่คนนั้นน่ะน่าจะไม่ยอมปล่อยธาตุไฟหรือเปล่าอาจจะแบบยังวนๆเวียนๆนะขณะที่เขาอะก็เคลียร์ตัวเองไม่ได้อะก็คือตัวเขายังไม่สามารถชัดเจน ในปัญหาในชีวิตความสัมพันธ์ที่มันอีลุงตุงนังของเขาได้เลยแล้วเขาจะมาชัดเจนกับเราได้ยังไงคุณ มาดูกันนะคะ มาดูว่า หลังจากนี้เขาจะ take action ยังไงกับเราอีกเขาจะ take action ยังไงกับเราอีก5ดาบ The Moon เรามองว่าเขาทำอะไรมากไม่ได้นะ <laughs> สิ่งที่เขาทำได้เขาทำได้แค่ส่องแค่มองคุณ มองดูคุณมีความสุข แต่ก็หาจังหวะที่จะเข้ามาเหมือนกันนะอาจจะหาจังหวะ ว่าเมื่อไหร่คุณจะมีปัญหา กับความสัมพันธ์ณปัจจุบันที่คุณเลือก <laughs> เขาอาจจะคิดไปประมาณนี้แล้วเขาก็จะเข้าหาคุณในช่วงที่คุณมีปัญหากับ ความรักณปัจจุบันนี้ของคุณนั่นแหละเหมือนหาโอกาสที่จะเข้าหาถึงแม้ว่าตอนนี้เขาอาจจะยังแบบว่า มองหาโอกาสไม่เห็นในการที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่เขาก็คาดหวังอะว่าสักวันหนึ่งอะคุณจะต้องมีปัญหาอะไรกับคนนั้นนั่นแหละค่ะช่วงนั้นแหละเขาจะเข้ามาแทรกแซงคือหาโอกาสดีๆที่จะเข้ามาหาธาตุไฟในช่วงที่คุณรู้สึกอ่อนแอหรือช่วงที่คุณรู้สึกหวั่นไหวอะ ธาตุไฟทำไมเขาร้ายกาจมากเลยอะแถมยังจะแบบมาคอยดูเราอีกนะว่าเราจะมีปัญหากับคนนั้นเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาจะได้แบบแทรกแซงเข้ามาเลยอย่างนั้นนะ เล่นกับความรู้สึกของเราอย่างเงี้ยรอเวลาที่เรามีความรู้สึกที่อ่อนแออย่างนี้นะหรอ ฝันไปเถอะคุณอาจจะเจอคนรักที่ดีจริงๆแล้วเขาสามารถที่จะดูแลเราได้ดีสิ่งที่เขาจะเห็นน่ะเขาก็จะเห็นแต่เรามีความสุขกับคนนั้นน่ะแล้วสุดท้ายเดี๋ยวเขาก็อกแตกตายไปเอง มาดูบทสรุปสิ บทสรุปความสัมพันธ์ธาตุไฟเป็นยังไง7ถ้วย บทสรุปกับคนนี้เหรอคนนี้ก็ยังวนไปเวียนมาอยู่ในวิถีชีวิตของเรานะแต่เขาอาจจะอยู่ได้แบบห่างๆอ่ะเป็นดาวเคราะห์น้อยๆอ่ะที่หมุนรอบวงโคจรในชีวิตคุณอ่ะแต่เข้ามาทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้อ่ะก็มองว่าเขายังอยู่นะธาตุไฟยังอยู่นะคะแล้วก็เหมือนกับคอยดูเราอ่ะไม่ว่าตอนที่เราจะสุข หรือเรามีปัญหาเรามีความทุกข์นะคะแต่ถ้าคุณมีความสุขนะเขาจะเหมือนกับ ไม่เข้ามาหรอกไม่เข้ามาทำอะไรหรอกแต่ถ้าคุณมีความทุกข์อ่ะแน่นอนเขาจะเข้ามาเป็นฮีโร่อ่ะพยายามจะเข้ามาเป็นฮีโร่มาช่วยปลอบอะไรประมาณนี้นะคะแต่กวางมองว่าเขาจะไม่มีวันเห็นที่คุณจะมีความทุกข์อีกเพราะว่าตัวคุณอาจจะเจอความรักที่ดีอะแล้วคุณรู้สึกกินอิ่มนอนหลับอะสิ่งที่เขาจะเห็นก็คือ ความสุขในแบบของคุณที่มันไม่มีเขาอีกแล้วอะค่ะ โอเคนะอ่ะมาดูราศีที่เกี่ยวข้องกันนะคะว่ามีราศีอะไรบ้าง กวางเห็นเป็นชาวราศีสิงห์ ชาวราศีตุล ชาวราศีมิถุน ชาวราศีมีน ชาวราศีกัน ชาวราศีพิจิกนะคะ นอกนั้นจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆ ทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอดไว้โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย